بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตมาจนถึงวันนี้นะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสกับบรรยากาศในเดือนรอมฎอนได้มีโอกาสได้สัมผัสกับการอิอติกาฟนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นอีกค่ำหนึ่งเป็นหนึ่งใน10ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกให้เราทั้งหลายนั้น ขวนขวายเสาะแสวงหาค่ำคืนแห่งไลลาตุลกัดรนะครับคืนนี้เป็นค่ำที่29นะครับสำหรับท่านที่ถือเข้ารอมฎอนในวันเสาร์เนี่ยนะครับก็เป็น โอกาสที่เรายังจะได้อิอติกาฟอีกนะครับเพื่อที่จะแสวงหาคืนไลลาตุลกัดรนะครับได้กับสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อ่านอัลกุรอานได้ละหมาดกิยามุลเลลนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้อง ขวนขวายแล้วก็ต้องหนักแน่นนะครับแล้วอดทนนะครับในการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับเพราะความดีที่จะได้กับเรานั้นพระองค์เนาะซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้แล้วนะครับ ในซูเราะห์อาชูรอนะครับอายะห์ที่20อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้สำหรับคนที่นะครับ ปรารถนาคนเราเนี่ยมันจะต้องมีจุดมุ่งหวังนะครับว่า วิถีชีวิตของเราเนี่ยเราหวังอะไรในชีวิตนะเราหวังดุนยาหรือหวังอาคิเราะห์นะอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัชชูรอนะครับอายะห์ที่20นะครับว่ามันกานยูริดุลฮารซัล มันกานยูริดุลฮารซัลอาคิเราะห์นะซิดละฮูฟีฮารซิฮินะผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาผลตอบแทนของปรโลก นะปรารถนาผลตอบแทนของวันอาคิเราะห์นั่นเองอัลลอฮ์บอกเราจะเพิ่มผลตอบแทนของเขาให้แก่เขานะอัลลอฮ์จะเพิ่มมาอีกถ้าเราหวังผลตอบแทนในอาคิเราะห์เราอยู่ในดุนยาอย่างระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกระแส ตามนัฟสูของเรานะครับเราระมัดระวังกฎเกณฑ์กติกาต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้เราพยายามเดินไปตามนั้นนะครับอย่าได้ฝ่าฝืนอย่าได้ละเมิดนะเพราะอะไรเพราะเราหวังผลตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในปรโลกนะครับอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะเพิ่มผลตอบแทนของเขาให้แก่เขาว่ามันกานะยูริดุลฮารซัลดุนยา นุติฮิมินฮาวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินนะซีบนะอัลลอฮ์บอกว่าและผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาผลตอบแทนของโลกดุนยา อีกมันมีสองแบบถ้าปรารถนาผลตอบแทนในโลกดุนยาเนี่ยนะครับอยากได้ดุนยาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับพี่น้องบางคน นะครับตื่นนอนก็ดุนยา นะก่อนจะหลับตาก็คิดแต่เรื่องดุนยา อยู่ตลอดนั้นในสมองนี่มีแต่เรื่องดุนยาทั้งนั้นเลยนะไม่ได้มีเรื่องอาคิเราะห์อยู่ในหัวสมองเลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าเราจะให้แก่เขาบางส่วนในสิ่งนั้น ไม่ได้ให้ทั้งหมดนะ ให้บางส่วนเท่านั้นเอง นะครับ บางส่วนที่เขาอยากจะได้นะครับและสำหรับเขาจะไม่ได้ส่วนใดๆอีกเลยในปรโลกในอาคิเราะห์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะเขาหวังในดุนยาอย่างเดียวนะครับสิ่งที่เขาได้รับก็คือบางส่วนเท่านั้นเองที่พระองค์อัลเลาะห์ประทานให้เพราะฉะนั้นบางคนนั้นหลงไหลได้ปลื้มนะ ในดุนยาถ้าจนลืมนะลืมอาคิเราะห์ลืมคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมมัสยิดลืมหน้าที่ของเขาที่จะต้องปฏิบัติในฐานะที่เป็นคนมือบน นะครับเราคิดว่าโอเคเขาอยู่อย่างนี้สบายดีแล้วนะแต่ลืมไปนะครับว่าไอ้ความที่เขาจะต้องสนใจใส่ใจกับ คนที่เดือดร้อนคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับพี่น้องของเขาอยู่อย่างไรแบบไหน นะครับโดยเฉพาะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะให้เราได้มีบทบัญญัติการถือศีลอดเนี่ยก็เพื่อให้เรานั้นได้มีความรู้สึกนะรู้สึกถึงความหิวโหยว่ามันเป็นเช่นไรนะครับแล้วให้เราได้ฝึกตัวนะครับฝึก การดำเนินชีวิตของเรานะครับไม่หลุดไม่หลงไหลได้ปลื้มในดุนยาซะจนเกินเหตุไปนั่นเอง นะครับพี่น้องครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกอีกนะครับนะ บางทีบางครั้งเนี่ย เราก้าวพลาดในดุนยาไปแล้วเนี่ยนะครับมีทางเดียวเท่านั้นเองที่เราจะทำได้ก็คือ เตาบะห์ตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อเราพบความผิดพลาดของเรานะหรือเราคิดได้ว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเรามุ่งเน้นแต่เรื่องดุนยาอย่างเดียวเราไม่มีเวลาให้สำหรับที่จะ ขวนขวายในเรื่องของอาคิเราะห์เลยไม่ได้อ่านอัลกุรอานเลยทั้งชีวิตบางคน นะครับ แต่ก็ยังไม่สายถ้ายังมีลมหายใจอยู่นะยังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่นะอัลลอฮ์บอกนะครับว่า วะฮุวัลลซียักบะลุตเตาบะตะอันอิบาดิฮิ วะยะฟูอานิสซายิอาติวะยะละมุมาตัฟอะลูนนะอัลลอฮ์บอกว่าและพระองค์ผู้ทรงรับการขออภัยโทษจากปวงบ่าวของพระองค์ นี่คือคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮ์บอกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องหมดหวังนะขออย่างเดียวคือให้เรามีความตั้งใจและก็จริงใจเท่านั้นเองนะอัลลอฮ์บอกและพระองค์คือผู้ทรงรับการขออภัยโทษจากปวงบ่าวของพระองค์และทรงอภัยจากความผิดทั้งหลายและพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้านั้น กระทำกัน นะ นี่คือเรื่องราวที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับว่า เราทำอะไรไว้เนี่ยอยู่ในความรอบรู้ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีทางเดียวถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังกลับเนื้อกลับตัวได้ทันขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าเวสตะญีบุลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮัตนะ พระองค์ทรงตอบรับการวิงวอนขอของบรรดาผู้ศรัทธาและพวกเขานั้นกระทำความดีทั้งหลายอันนี้จะต้องคู่กันด้วยนะเป็นผู้ศรัทธาอีหม่านแล้วต้องทำความดีด้วยนะครับต้องละหมาดต้องบริจาคซะกาตนะครับต้อง ช่วยเหลือคนยากไร้ต่างๆพวกนี้มันเป็นของคู่กันนะจะละหมาดอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องบริจาคด้วยนะครับคู่กันนะครับ พระองค์ตอบรับการวิงวอนของบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งพวกเขากระทำความดีทั้งหลายนะครับวะยะซีดุฮุมมินฟัฎลิและพระองค์จะทรงเพิ่มพูนจากความโปรดปรานของพระองค์ให้แก่พวกเขาอีก เพิ่มพูนให้อีกนะครับไม่ใช่ว่าให้แค่นั้นนะทำหนึ่งได้10 ถึง 700 เท่าหรือมากกว่านั้นอีกนะตามที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์นะครับ วัลกาฟิรูนะละฮุมอาซาบุนชะดีดและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นนะพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างสาหัสนะอันนี้เป็น สองกลุ่มที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาฉายภาพไปเห็นนะถ้าคนที่อีหม่านศรัทธาแล้วก็ทำความดีทั้งหลายเนี่ยพระองค์อัลเลาะห์จะเพิ่มพูนให้นะในความดีที่เขาทำนะครับส่วนคนที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาจะรับการลงโทษนะและลงโทษอย่างสาหัสด้วย นะครับ <coughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องตระหนักเอาไว้นะครับอัลลอฮ์บอกคร่าวๆไว้นะครับว่ากุลลามานาดิยัตยุลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมยุลูดันกอยรฮาลิยซูกุลอาซาบนะคราใดที่ผิวหนังของเขาในสุกไหม้เนี่ยเนื่องจากการถูกเผาจากไฟนรกเนี่ย นะบัดดัลนาฮุมยุลูดันกอยรฮาเราจะเปลี่ยนผิวหนังใหม่ให้มันงอกขึ้นมาอีกแล้วก็ถูกเผาไหม้อย่างนั้นแหละเลียซูกุลอาซาบเพื่อให้เขาได้ลิ้มรสการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองมันอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อาจจะต้องตระหนักและต้องระมัดระวังให้มากนะครับเพื่อเรานั้นจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับไม่ดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาดนั่นเอง ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้อดทนนะครับแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นให้ดี คืนนี้เป็นอีกคืนหนึ่งที่เรายังมีโอกาสที่จะได้อิอติกาฟกันนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับให้เราได้ พยายาม เข้าใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการละหมาดการอิสติฆฟาร์การอ่านอัลกุรอานการขอดุอาต่างๆนะครับเพื่อเรานั้นจะได้พบนะครับมีโอกาสได้พบกับค่ำคืนแห่งลัยลาตุลกอดร์แล้วก็ได้รับ ความดีได้รับการอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ให้เราพยายามหมั่นขอดุอานะครับอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนีนะครับ ขอดุอาตัวนี้ให้มากๆนะครับ นะแท้จริงพระองค์ท่านเป็นพระองค์เราพระองค์ท่านผู้ทรงอภัยพระองค์ทรงรักชอบการให้อภัยขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ที่นี้ครับอะกูลุกอฮาซาฟะซักฟิรุลอาซีมลีวะลักุมบิซาลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์